โลกหลังความตาย เป็นนิมิตอย่างหนึ่งครับ ความฝันเนี่ยคือการแสดงออกถึงอารมณ์ และก็ความรู้สึกและแรงปรารถนาบางอย่างที่ถูกกดทับ และเก็บซ่อนเอาไว้ คือมีญาณสัมผัสแล้วก็สามารถทำนายทายทักเนี่ยจากความฝันได้เลยทีเดียวนะฮะ
Let every day be healthy.
ชีวิตดีพอดแคสต์สาระดีๆ สู่การมีชีวิตที่ดี กับชีวิตดี บาย เอส ซี จี ต้อนรับคุณผู้ชมชาวชีวิตดีครับ เข้าสู่ชีวิตดีพอดแคสต์สาระดีๆ สู่การมีชีวิตที่ดีกับชีวิตดี บาย เอส ซี จี แล้วก็ผมต้อมวรัญยูเช่นเคยครับ อี พี ที่ผ่านมาเนี่ยเราได้พูดถึงเรื่องของสารเมลาโทนินนะครับ เป็นสารที่ช่วยทำให้เรานอนหลับได้ดีมากยิ่งขึ้น วันนี้ก็พูดถึงเรื่องของการนอนเช่นกัน แต่เราจะไปไกลกว่านั้น แต่ผมว่าเรื่องนี้มันก็มีส่วนในเรื่องของสุขภาพ แล้วก็คุณภาพการนอนเช่นเดียวกันนะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องของความฝันกันครับ หลายคนเนี่ยนะครับ ฝันทุกคืน หลายคนบอกไม่เห็นจะฝันอะไรเลย บางคนฝันเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ ฝันแบบว่าโดนไล่ตาม บางทีเนี่ยดูหนังดูซีรีส์เยอะ ก็จะเก็บเรื่องราวเหล่านั้นเนี่ยไปฝันว่าตัวเองเป็นพระเอกบ้าง ผมเคยฝันถึงแม้กระทั่งว่าผมเนี่ยเป็นซูเปอร์แมนนะครับ แต่ไม่กล้าบินออกไปนอกโลก ซูเปอร์แมนอะไรวะเนี่ย แล้วบางท่านนะครับ สามารถที่จะตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำหรือว่าดื่มน้ำเออกลับไปนอนต่อ ฝันต่อได้อีกนะ เรียกว่าเป็นการ continue ความฝันเลยก็ว่าได้แม่ วันนี้ครับเราจะมาไขความลับกันนะครับ ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยความฝันมันคืออะไรกันแน่ และทำไมเราถึงฝัน แล้วฝันเนี่ยมันสามารถบอกเหตุการณ์ล่วงหน้าหรือว่ามันสามารถทำนายอะไรได้หรือเปล่าเกี่ยวกับความฝันของเรานะครับ วันนี้เดี๋ยวเราลองไปหาคำตอบกันครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็สามารถติดตามชีวิตดี by เอส ซี จี นะครับ ทางโซเชียลมีเดียต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Channel นะครับ Facebook Fanpage Instagram TikTok แล้วก็ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ชีวิตดีออนไลน์ ดอท คอม ด้วยครับ ผมไปเจอบทความนี้ที่เว็บไซต์ของ The Standard ไม่น่าเชื่อนะว่า The Standard นะครับจะเขียนบทความนะครับเกี่ยวกับเรื่องความฝัน เขาให้หัวข้อว่าความฝันของเราคืออะไรกันแน่นะครับ แล้วก็ทำไมเราถึงฝันบ่อยๆครับ โดยคุณณรงค์กรมโนจันเพ็ญนะครับ ขอบคุณมากครับ ขออนุญาตนำมาแชร์ให้ให้กับชาวชีวิตดีมาฟังกันในวันนี้นะฮะ ความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของความฝันครับ มีตั้งแต่สมัยโบราณโบราณแล้วนะครับ ชาวอียิปต์ครับ ในดินแดนไอยคุปต์เมื่อประมาณหลายพันปีก่อนเนี่ย รวมไปถึงนักรบกรีกแล้วก็โรมันครับ ต่างเชื่อกันว่าความฝันเนี่ยคือรูปแบบหนึ่งของการมองเห็นอนาคตคือมีญาณสัมผัสแล้วก็สามารถทำนายทายทักเนี่ยจากความฝันได้เลยทีเดียวนะฮะ และก็อาจจะผูกโยงไปถึงเรื่องของโลกหลังความตาย เป็นนิมิตอย่างหนึ่งครับที่ถูกนำมาใช้ตีความเป็นคำทำนายต่างๆ แล้วก็เป็นคำพยากรณ์ต่างๆ ที่ใช้เป็นแนวทางในเรื่องของการกำหนดทิศทางของอาณาจักรเลยก็ว่าได้ ฝันแบบนี้ไม่ได้ละไม่ได้ ฉันจะต้องวางแผนนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถือว่าเป็นลางบอกเหตุนะครับ ลางสังหรณ์อะไรประมาณนี้นะครับดังนั้นการเมืองการปกครองนะครับรวมไปถึงยุทธศาสตร์ทางด้านการรบต่างๆในสมัยโบราณเนี่ยจึงผูกติดอยู่กับความฝันไม่น้อยครับเรื่องราวของความฝันครับค่อนข้างที่จะซับซ้อนกว่าที่คิดครับซิกมันฟรอยด์นายแพทย์ด้านประสาทวิทยาชาวออสเตรียนะครับผู้ที่ได้รับฉายาว่าเป็นบิดาแห่งจิตวิเคราะห์ซึ่งศึกษาการทำงานของระบบประสาทและก็ความคิดของมนุษย์เพื่อประโยชน์ทางด้านการแพทย์ครับแล้วก็ด้านอื่นๆอีกด้วยครับทางฟรอยด์นะฮะได้มองว่าความฝันเนี่ยคือการแสดงออกถึงอารมณ์และก็ความรู้สึกและแรงปรารถนาบางอย่างที่ถูกกดทับและเก็บซ่อนเอาไว้ข้างในจิตใจลึกๆของมนุษย์ทุกคนซึ่งส่วนใหญ่แล้วครับมักจะผูกโยงอยู่กับเรื่องราวทางเพศเป็นหลักเช่นเนี่ยเขามียกตัวอย่างนะครับเราอาจจะเคยฝันถึงหญิงสาวหรือว่าชายหนุ่มในอุดมคติแต่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับนะครับบนโลกแห่งความเป็นจริงว่าเราจะเจอหญิงสาวนะครับหรือว่าหนุ่มหล่อในในอุดมคตินั้นในโลกของความเป็นจริงเพราะอาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องต่างๆอยู่นะครับหรือแม้ว่าความฝันเนี่ยที่ฝันว่าอาจจะได้รับประทานของดีๆนะครับไส้กรอกเอยหอยนางรมเอยสเต็กเอยหรือว่าของที่เราอยากจะรับประทานนะครับก็อาจจะสะท้อนนะครับแรงขับทางเพศที่ถูกกดทับไว้ได้เช่นเดียวกันมาดูอีกท่านหนึ่งดีกว่าคาร์ลยุงจิตแพทย์และนักบำบัดชาวสวิตเซอร์แลนด์นะครับผู้ที่เสนอแนวความคิดต่างๆมากมายที่มีอิทธิพลต่อองค์ความรู้ในสาขาวิชาจิตเวชศาสตร์ครับคนสำคัญของโลกคนนี้มองว่าความฝันเนี่ยคือพลังที่มีรูปแบบแบบหนึ่งเกี่ยวพันกับจิตใต้สำนึกของเราบ่อยครั้งครับที่ความฝันของเราเนี่ยคือภาพสะท้อนสิ่งต่างๆที่เราพบเห็นและก็รู้สึกนึกคิดในแต่ละวันของเรานะครับเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่สมองเนี่ยได้มีการประมวลนะครับแล้วก็มีการคิดวิเคราะห์นะครับถึงเรื่องราวแล้วก็ถึงสิ่งต่างๆครับในแต่ละวันก็คือประมาณว่าวันนี้ไปเจออะไรมานะครับก็เก็บเอามาฝันเก็บเอามาคิดแล้วก็มาประมวลว่า เอ๊ะแต่ว่าผมฝันว่าเคยเป็นซูเปอร์แมนเนี่ย จะเอาอะไรมาคิดวะเนี่ย อาจจะดูหนังมาไง เออ แล้วเราก็เก็บมาคิดเองนะครับ คำอธิบายหนึ่งครับที่ค่อนข้างน่าสนใจของความฝันนั่นก็คือ เป็นกระบวนการการทำงานของสมองที่ใช้ลบข้อมูลที่มันไม่มีความจำเป็นเรียกว่าเป็นขยะของของหัวของเราในสมองของเรานะครับในแต่ละวันทิ้งไป แล้วก็เลือกชุดข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับซึ่งจะถูกจัดเก็บเอาไว้ในคลัง และก็หน่วยความจำในระยะยาวครับ ซึ่งนักวิจัยและก็นักวิทยาศาสตร์ต่างพยายามหาความเชื่อมโยง ระหว่างความฝันและก็การทำงานของสมองครับ โดยเฉพาะในส่วนของฮิปโปแคมปัสนะครับที่มีการควบคุมในเรื่องของความจำแล้วก็ นีโอคอร์เทกซ์ นะครับซึ่งควบคุมในเรื่องของความรู้สึกนึกคิดขั้นสูงสุดของมนุษย์ จากการทดสอบของสถาบันทางการแพทย์แม็กซ์เพงนะครับในเมืองไฮเดนเบิร์กของประเทศเยอรมนีครับก็ได้มีการทำการทดสอบกับหนูที่ถูกวางยาสลบพบว่าสมองส่วนของนีโอคอร์เทกซ์นะครับสามารถทำงานได้ดีในขณะที่นอนหลับอยู่ครับซึ่งจะส่งกระแสประสาทไปกระตุ้นสมองส่วนของฮิปโปแคมปัสครับให้ประมวลผลและก็เก็บข้อมูลระยะสั้นครับโดยสมองส่วน นีโอคอร์เทกซ์ เนี่ยนะครับจะเป็นตัวที่จะตัดสินใจว่าข้อมูลความทรงจำชุดใดที่จะถูกส่งไปเก็บเอาไว้เป็นข้อมูลระยะยาว เฮ้ย อันนี้ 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 เอาไปเก็บ ส่วนอันนี้ อันนี้ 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 ไม่เอา ไม่เอา และความทรงจำใดควรจะถูกลบและถูกลืมในที่สุด ซึ่งภาพของความฝันเสมือนจริงที่เราเห็นในขณะที่เราหลับอยู่เนี่ยเกิดขึ้นจากความทรงจำบางชุดเนี่ยถูกสุ่มออกมา และก็ถูกตรวจสอบสแกนนะครับ ซึ่งภาพของความฝันเสมือนจริงที่เราเห็นในขณะที่เราหลับอยู่นะครับ จึงเกิดขึ้นจากความทรงจำบางชุดที่ถูกสุ่มและตรวจจับได้ คือตรวจจับได้เป็นพิเศษ และก็ถูกส่งผ่านมา โดยจะถูกผสมผสานและก็ปรุงแต่งเรื่องราวต่างๆตามประสบการณ์ของแต่ละคน และแต่ละคนเจอได้และแต่ละคนคิดขึ้นมาได้ แล้วก็ไปเจอมาในแต่ละวันนั่นเอง ก็มาปรุงแต่งตึ๊ดๆๆๆเสริมมาเป็นเรื่องใหม่ขึ้นมา อะไรประมาณนี้นะโดยสมองสองส่วนนี้เนี่ยก็จะทำงานร่วมกันกับสมองส่วนอื่นๆด้วยครับ อย่างเช่นในขณะที่เรามีการถ่ายโอนข้อมูลของความทรงจำแล้วก็สมองส่วนที่เกี่ยวข้องกับการทรงตัวก็จะถูกกระตุ้นครับ คุณอาจจะฝันว่ากำลังเล่นรถไฟเหาะตีลังกาอยู่ในสวนสนุกนะ มันทำให้แบบรู้สึกเหวี่ยงไง เฮ้ย วุบวุบวับวุบวับวุบวับนะ บางทีวูบตื่นขึ้นมาหุยรู้สึกแบบใจหายแวบก็มีเหมือนเหมือน ฝันว่าตกตึกหรืออะไรเงี้ย มันทำให้เราแวบโอ้ยตื่นมาใจเต้นตุบตุบตุบ <laughs> น่ากลัวมากเลย เขาเลยบอกว่าความฝันเนี่ยจึงเป็นการออกกำลังกายในรูปแบบหนึ่ง โอ้ เป็นการออกกำลังกายในรูปแบบหนึ่งของเซลล์สมองครับแล้วก็ระบบประสาทเท่านั้นเองนะบ่อยครั้งมีความฝันที่มีการกินเวลาในค่อนข้างนานครับแล้วก็ยิ่งถ้าเกิดว่าความฝันนั้นเป็นเหตุการณ์ที่หวาดเสียวแล้วก็ระทึกขวัญมากๆเนี่ยนะครับเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหนื่อยมากเลยเนาะบางทีต้องวิ่งหนีบ้างหรือว่าฝันว่ากำลังต่อสู้กับอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับคือมันเหนื่อยมากจนทำให้เรารู้สึกว่าไอ้คืนคืนนั้นเนี่ยเราไม่ได้พักผ่อนอย่างแท้จริงเพราะว่าสมองเนี่ยยังคงทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับดังนั้นแล้วนะครับถ้าเกิดว่าใกล้ช่วงเวลาที่เราจะต้องพักผ่อนแล้วหรือว่าใกล้ถึงช่วงเวลาที่เราจะต้องหลับแล้วเราควรทำให้สมองและจิตใจของเราเนี่ยว่างนะครับอาจจะมีการบิ้วอารมณ์นิดนึงฟังเพลงเบาๆทีวงทีวีนี่อย่าไปดูเลยนะสามสิบนาทีก่อนนอนเนี่ยคือปิดเลยอาจจะนั่งฟังเพลงเบาสมองนะครับชิลๆไปหรี่ไฟลงกระตุ้นให้ร่างกายของเรารู้สึกว่าเราเนี่ยกำลังจะพักผ่อนแล้วนะครับอาจจะช่วยลดนะครับในเรื่องของการฝันในในช่วงเวลากลางคืนไปได้เห็นเขาบอกว่าถ้าเราไม่ฝันแสดงว่าเราเนี่ยหลับค่อนข้างลึกแล้วคุณภาพการนอนหลับของเราก็จะดีขึ้นแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้เต็มอิ่มมากยิ่งขึ้นในคืนคืนนั้นตื่นขึ้นมาคุณก็จะรู้สึกสดชื่นนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความฝันนะครับที่เอามาฝากกันแต่เรื่องของฝันบอกเหตุฝัน บอกเลขหรือว่าให้โชคอะไรต่างๆเนี่ยนะครับอันนี้ผมยังไม่มีข้อมูล <laughs> เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าคุณสนใจผมจะลองไปศึกษาข้อมูลแล้วก็หามาเติมให้คุณกันละกันซึ่งจริงๆแล้วตัวเองอ่ะก็อยากรู้เหมือนกัน <laughs> โอ้ฝันแล้วเห็นเลขเอ่ยมีคนมาบอกเลขแล้วก็ลองไปซื้อลอตเตอรี่ดูไปเสี่ยงทายดูแล้วมันถูกขึ้นมาเนี่ยนะครับเอ้ยหลักการเนี่ยมันเป็นยังไงมันอาจจะเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของอย่างชาวอียิปต์โบราณนะครับชาวอายคุปหรือชาวกรีกโรมันเขาได้บอกไว้ในช่วงต้นที่เขาบอกว่าเออมันน่าจะเป็นการนิมิตเห็นภาพการพยากรณ์หรือการทำนายล่วงหน้าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละบุคคลด้วยกันละกันนะครับ ฝากเอาไว้ถือว่าเป็นเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพด้วยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความบันเทิงด้วยนะครับกับชีวิตดีพอดแคสต์ครับไม่อยากให้คุณได้เครียดกันอยากให้คุณมีความสุขฟังไปด้วยดูไปด้วยก็คงจะได้สบายใจนะครับกับชีวิตดีพอดแคสต์ครับสาระดีๆสู่การมีชีวิตที่ดีกับชีวิตดี บาย เอส ซี จี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในทุกช่องทางของชีวิตดี บาย เอส ซี จี ด้วยนะครับคราวหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรต้องติดตามนะครับสำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อนมีความสุขสุขภาพดีนะครับสวัสดีครับ
Let every day be healthy.
ชีวิตดีพอดแคสต์สาระดีๆ สู่การมีชีวิตที่ดีกับชีวิตดี by SCG.